อันนี้ประโยคเด็ดหนึ่งนะของคุณคุณเจสันนะฮะ ซี อี โอ ของ Nvidia นะฮะลองฟังประมาณสัก สิบสอง วินาที
They call it total cost of operations, T C O. Our T C O is so good that even when the competitors' chips are free, it's not cheap enough.
โคตรไม่ขิงเลยนะฮะ เป็นประโยคที่ขิงสุดๆ ไปกับประโยคหนึ่งเหมือนกันนะครับ total cost operations นะครับ คือค่าใช้จ่ายนะหรือต้นทุนในการผลิตเนี่ย ที โอ ที ซี โอ นะเขาบอกว่าไอ้ ที ซี โอ ของเราเนี่ย เราไม่บอกหรอกว่าของเราเท่าไหร่นะแต่ ที ซี โอ ของเราเนี่ยดีโคตรนะฮะดีโคตรจนไม่อยากจะพูดนะ อยากจะขิงนิดนึงนะว่าต่อให้คู่แข่งนะได้ชิปมาฟรีๆเลยนะ ชิป are free ก็ยังไม่ถูกพอสำหรับเราเลยนะ not good enough นะ not cheap enough มันจะต้องแถมเงินมาด้วยไหมวะชิปฟรีนี่ก็ยังไม่ดีพอเลยนะฮะ แสดงว่า ที ซี โอ ของทาง Nvidia นี่มันสุดๆ จริงๆนะนะคุณเจเซนหวังนะก็ไม่ไม่ขิงแต่ก็เหมือนขิงนะฮะเต็มที่เลยนะนี่คือสิ่งที่ Nvidia ออกมาเคลมนะฮะค่อนข้างมั่นใจในศักยภาพของบริษัทตัวเองนะครับ